ก็สวัสดีนะคะน้องๆทุกคนอย่างที่เราทราบกันเนาะว่าการสัมภาษณ์ครั้งนี้จะเป็นการสัมภาษณ์ครั้งสุดท้ายแล้วแล้วก็จะเป็นการตัดสินว่าระหว่างน้องๆทั้ง3คนเนี่ยใครจะเป็นผู้ผ่านการคัดเลือกนะคะงั้นก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะก็ก่อนอื่นเลยอยากให้น้องรามแนะนำตัวเป็นคนแรกนะคะแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นน้องตรีแล้วก็ต่อด้วยน้องเปปเปอร์ค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับผมรามจบจากคณะวิศวกรรมจุฬาครับ
สวัสดีครับผมตี ปัจจุบันอายุ 23 ปี จบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จากมหาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ
ดีครับผมชื่อเปเปอร์ อายุ 23 จบมาจากวิศวะม.รังสิต
ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะยินดีที่รู้จักทั้ง3คนเลยก็เท่าที่พี่ดูในเรซูเม่ที่พวกเราส่งมาเนาะทั้ง3คนเป็นคนที่แบบบริษัทต้องการมากทั้งเกรดเฉลี่ยแล้วก็กิจกรรมดีเลิศหมดเลยก่อนอื่นเลยนะคะคำถามแรกเลยก็คือน้องคาดหวังอะไรกับการเข้ามาทำงานในบริษัทของเราคะเริ่มกันที่คุณรามก่อนได้เลยค่ะ
ครับก็ผมก็คาดหวังที่จะได้รับสวัสดิการที่ดีครับ แล้วค่าตอบแทนที่มัน สอดคล้องกับคนที่มีความสามารถระดับผมนะครับ
แล้วคุณตีล่ะคะคาดหวังอะไรกับการทำงานที่นี่คะ
ผมก็คาดหวังว่าจะได้รับประสบการณ์ทำงานที่ดีครับและได้พัฒนาบริษัทให้เติบโตและมั่นคงครับ
แล้วสำหรับคุณเปปเปอร์ล่ะคะ
คือผมเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังอะไรหรอกครับ คือพ่อผมเนี่ยส่งผมมาหาประสบการณ์ ถึงคุณไม่รับผมเนี่ย ผมก็มีงานที่บ้านรองรับอยู่แล้ว
ด้วยความที่พวกคุณทั้ง3คนเนี่ยจบจากมหาวิทยาลัยต่างกันหมดเลยก็เลยอยากทราบว่ามหาวิทยาลัยต่างกันเนี่ยมีผลต่อการสมัครงานหรือเปล่าเริ่มกันที่คุณรามได้เลยค่ะ
ผมคิดว่าชื่อเสียงของมหาลัยมันก็สำคัญนะครับเพราะการที่คุณจบจากมหาลัยที่มีชื่อเสียงได้เนี่ย มันก็แปลว่าคุณมีความสามารถที่มากกว่าคนที่จบจากมหาลัยที่มันชื่อเสียงไม่ค่อยดีอะครับ
โอเคค่ะแล้วคุณตีล่ะคะ
สำหรับผมนะครับผมคิดว่าชื่อเสียงของสถาบันเนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับความสามารถและทัศนคติของแต่ละคนนะครับถึงผมจะจบแค่ราชภัฏ ผมคิดว่าผมก็มีทัศนคติและความสามารถมากกว่าใครบางคนเนี่ยครับ
คุณเปเปอร์คะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้คะ
คือมันไม่มีความจำเป็นอะไรเลยครับ ถึงคุณจะไม่รับผมเนี่ย ผมก็มีธุรกิจที่บ้านเนี่ยรองรับอยู่ ที่ผมเรียนจบมาเนี่ย ก็เพื่อเอาใบปริญญาไว้ประดับบารมี แล้วก็เรียนเอาสังคม สัมภาษณ์คนอื่นต่อเถอะครับ มันเสียเวลา ถ้าให้พวกเรามาเปรียบเทียบกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นมอรัฐหรือมออะไรนะครับ ผมจำไม่ได้ มันเป็นมอที่ไม่ดังพอ
<coughs> มราชภัฏค่ะ งั้นทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับที่หลายๆบริษัทเนี่ยเลือกที่จะไม่รับสมัครงานจากเด็กที่จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏคะ
ตกใจนิดหน่อยครับเพราะผมเชื่อว่าทุกคนที่จบจาก สถาบันเนี้ยก็มีความสามารถพอที่จะทำงานบางคนก็ได้ไปทำงานต่างประเทศ แล้วทำไมเราต้องมาตัดสินจากการที่เขาจบจากสถาบันสถาบันหนึ่งด้วยล่ะครับ บางทีเขาอาจจะมีศักยภาพมากกว่าคุณที่จะทำงานให้ก้าวหน้าก็ได้ครับผม
No comment ครับ
ผมว่ามันก็สมเหตุสมผลดีนะครับ เพราะบริษัทก็น่าจะต้องอยากได้คนที่มันมีความสามารถอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าพวกเขาเก่งจริงเนี่ยเขาก็คงไม่ไปจบอยู่ที่ มหาลัยแบบนั้นหรอกครับ
ขอบคุณสำหรับคำตอบของทุกๆท่านนะคะ งั้นก็ในวันนี้การสัมภาษณ์ของพวกเราก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สัมภาษณ์จบแล้วครับเร็วดีนะครับดีดีดี
พี่กฐินครับไม่ทราบว่าผลประกาศตอนไหนครับ
ประกาศตอนนี้แหละครับเท่าที่ผมฟังคำตอบจากพวกคุณสองคนเนี่ย ผมคิดว่าบริษัทเราเนี่ยไม่ต้องการพวกคุณสองคนที่ทัศนคติอย่างนี้เลยน่าเสียดายนะครับความสามารถของพวกคุณสองคนเนี่ย ก็มีความสามารถมากแต่ทัศนคติของคุณเนี่ย ไม่สามารถที่จะทำให้บริษัทเนี่ยเจริญได้เลย ไปครับกฐินบอร์ดบริหาร เตรียมประชุมแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะท่านประธาน ตอนนี้ทางฝ่ายผู้จัดประชุมเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่คุณหมายความว่าอย่างไงนะ
ก็ผมหมายความว่าอย่างนั้นแหละครับผมคือประธานของที่นี่ นี่คุณมากระชากคอเสื้อผมอย่างนี้ผมฟ้องคุณได้เลยนะ ผมรู้สึกผมเสียเวลามากนะผมขอตัวก่อนแล้วกัน